สบายดี สวัสดีครับ พบกับผมณนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อว่าณ ผมเป็นคนลาวที่อยากจะเล่าตำนาน นิทาน เรื่องเล่าต่างๆ ทางฝั่งประเทศลาว ให้พี่น้องทางฝั่งประเทศไทยได้รับชม รับฟังแบบเข้าใจง่ายมากขึ้น ดังนั้นผมจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าผมพูดไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดตรงไหน ก็ขอกราบขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ต่อไปเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ผีกองกอย ย้อนไปเมื่ออดีตกาลนานมาแล้ว ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนยากจน อาศัยอยู่คนเดียวอยู่ที่กระท่อมปลายนา ในระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน ซึ่งเป็นฤดูฝน ชายคนนี้ก็ได้ทำต้อนทำไซหรือกับดักดักปลานั่นเองครับ เพื่อจะนำมาเป็นอาหารของตน ในแต่ละวันชายคนนี้ก็จะนำเอาต้อนเอาไซของเขาไปใส่ที่ลำห้วยปลายนาตามปกติ พอรุ่งเช้าเขาค่อยไปยาม หรือเก็บเอาต้อนเอาไซนั้นกลับมา ซึ่งในแต่ละวันเขาก็ได้ปลาเป็นจำนวนไม่น้อยเลยแหละครับ วันนี้ก็เหมือนวันปกติที่ผ่านๆมา เขาก็ได้ไปเก็บต้อนเก็บไซของเขาที่ลำห้วยปลายนา แต่มันก็มีเรื่องที่ทำให้น่าสงสัยเกิดขึ้นล่ะครับ เพราะว่าเวลาที่เขายกต้อนยกไซขึ้นมาจากน้ำนั้น ปรากฏว่าไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งทุกๆครั้งที่เขามาเก็บต้อนเก็บไซนั้น ก็ต้องมีปลา ถ้าไม่มีปลามากก็ต้องมีปลาน้อย แต่วันนี้มันแปลก เพราะว่าไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวเลย ซึ่งวันต่อมาก็เหมือนเดิมครับ เขาไม่ได้ปลากลับบ้านแม้แต่ตัวเดียว เขาจึงได้คิดสงสัย แล้วพูดขึ้นคนเดียวว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ถึงไม่ได้ปลาเลยนะ ปลาเล็กปลาใหญ่ก็ไม่ได้ หรือว่ามันจะมีคนมาขโมยเอาปลาของเราไปเสียก่อนวะ นับจากวันนั้นมา ชายคนนี้ก็ไม่ได้ปลาติดต่อกันเป็นเวลา 4-5 วัน วันหนึ่งเขาจึงได้ตื่นแต่เช้า เพื่อจะไปแอบดูว่ามีใครมาขโมยปลาของเขาไป พอไปถึงที่ลำห้วยปลายนา เขาก็เข้าไปแอบที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งเขาแอบอยู่ได้ไม่นานครับ ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องที่เย็นละเยือกดังมาแต่ไกลว่า กองกอย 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 ไม่นานเท่าไหร่เขาก็เห็นผีกองกอยถือข้องขนาดใหญ่เดินตรงมาที่ต้อนที่ไซของเขา แล้วมันก็จับเอาปลาที่อยู่ในต้อนในไซนั้นเทใส่ข้องของมันจนหมด เมื่อเห็นอย่างนั้นชายคนดังกล่าวจึงรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก จึงได้ตะโกนออกไปสุดเสียงว่า หยุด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  แกนี่เองที่มาขโมยปลาของฉัน ถึงว่าปลาของฉันถึงหายไปทุกๆวัน เพียงแค่ชายคนดังกล่าวพูดจบ แทนที่ผีกองกอยมันจะกลัวและตกใจ กลับไม่เลยล่ะครับท่านผู้ชม กลับกันมันกลับหัวเราะแล้วพูดว่า ฮ่าฮ่า วันนี้กูจะได้ผัวแล้ว เพียงแต่มันพูดจบเท่านั้นล่ะครับ มันก็กระโดดเข้ามา แล้วจับเอาชายคนดังกล่าวหักแข้งหักขา แล้วยัดใส่ข้องหิ้วกลับไปถ้ำของมัน พอกลับมาถึงถ้ำมันก็จับเอาชายคนดังกล่าวออกมาจากข้อง แล้วเอาน้ำลายทาใส่บริเวณที่มันหักแข้งหักขา ผ่านไปแค่ 3 วันครับ บาดแผลนั้นก็หายเป็นปกติ เวลาผ่านไปได้ 1 ปีครับ ผีกองกอยและชายคนนี้ก็มีลูกด้วยกัน 1 คน ในทุกๆวัน ผีกองกอยก็จะออกไปหาอาหารเพื่อมาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวของมัน แต่ก่อนที่มันจะออกไปทุกครั้งนั้น มันจะเอาก้อนหินขนาดใหญ่มาอัดปากถ้ำเอาไว้ เพื่อไม่ให้ลูกให้ผัวของมันออกไปข้างนอกได้ และทุกครั้งก่อนที่มันจะออกไป มันก็ได้บอกชายคนนี้ตลอดว่า อย่าเอาลูกมาใกล้ปากถ้ำเด็ดขาด ชายคนดังกล่าวก็คิดแปลกใจว่าทำไมมันถึงไม่ให้เอาลูกไปใกล้ปากถ้ำหลายวันผ่านไปชายคนนี้จึงได้เอาลูกน้อยมาเล่นที่ปากถ้ำและเอามือลูกน้อยนั้นดันก้อนหินขนาดใหญ่ด้วยพลังของผีกองกอยน้อย จึงทำให้ก้อนหินขนาดใหญ่นั้นพุ่งทะลุออกมาอย่างง่ายดายเขาจึงดีใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวเองนั้นจะได้ออกไปจากถ้ำนี้สักที เขาจึงได้จับลูกน้อยวางไว้ แล้วบอกกับลูกน้อยของตนว่าให้เจ้ารอพ่ออยู่ตรงนี้ พ่อจะออกไปตามหาแม่ของเจ้าก่อนนะหลังจากชายคนนี้ออกมาจากถ้ำได้ เขาก็พูดคนเดียวว่า100 ปีมีครั้งเดียว คนกับผีจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงวะ วิ่งสิวะ จะอยู่ทำไม ชายคนนี้จึงวิ่งสุดชีวิต เท่าที่เขาจะวิ่งเร็วได้เลยครับ ในขณะที่ผีกองกอยกำลังหาอาหารอยู่นั้น มันกลับรู้สึกออกร้อนไปทั้งตัว รู้สึกคิดถึงผัว คิดถึงลูกยังไงก็ไม่รู้ มันจึงได้กลับมาที่ถ้ำของมันอย่างเร็ว เพียงแค่มันมาถึง มันก็เห็นลูกน้อยของมันร้องไห้อยู่ และปากถ้ำนั้นก็เปิดอยู่ มันจึงทิ้งลูกน้อยไว้ที่ถ้ำแล้วออกตามหาผัวของมันในทันที ในขณะที่ชายคนดังกล่าวกำลังวิ่งอย่างสุดชีวิตนั้น เขาก็หันมาข้างหลัง ก็ปรากฏว่าเห็นผีกองกอยกำลังวิ่งตามมาข้างหลังของเขาอยู่ทำให้ชายคนดังกล่าวตกใจและกลัวเป็นอย่างมาก เมื่อผีกองกอยวิ่งใกล้จะมาถึง ก็มีนกตัวหนึ่งร้องบอกว่า เอาหัวลงหลุม เอาหัวลงหลุม เอาหัวลงหลุมชายคนดังกล่าวจึงได้เอาหัวลงหลุมตามที่นกตัวนั้นบอก ซึ่งหลุมดังกล่าวนั้นก็คือหลุมที่ชาวบ้านมาขุดเผือกขุดมันหาอาหารนั่นเองครับ ชายคนนี้จึงได้เอาหัวลงหลุมพร้อมกับกลั้นหายใจทำท่าว่าตัวเองตาย เมื่อผีกองกอยมาถึง มันก็ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก จับชายดังกล่าวพลิกไปพลิกมา ก็ไม่เห็นชายคนนี้หายใจแล้ว มันจึงใช้มือจิกข้างจิกเอว ทำให้ชายคนนี้อดกลั้นไม่ไหว จึงได้ตดออกมาครับ ตดชายคนนี้เหม็นมาก ทำให้ผีกองกอยเหม็นตดคิดว่าผัวของตนนั้นได้เน่าตายไปแล้ว มันก็ได้แต่นั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจ แล้วพูดขึ้นว่าพี่ได้ตายจากฉันไปแล้ว ฉันไม่มีอะไรจะให้พี่นะ ฉันมีเพียงไหทองคำใบหนึ่งที่อยู่ในถ้ำ ฉันจะกลับไปเอาไหทองคำนั้นมาให้พี่นะหลังจากนั้นผีกองกอยก็เดินกลับไปที่ถ้ำแล้วเอาไหทองคำนั้นมาให้ชายคนดังกล่าว เมื่อผีกองกอยเอาไหทองคำนั้นกลับมา มันก็ได้บอกชายคนดังกล่าวว่า ถ้าพี่อยากได้สิ่งใด ให้พี่อธิษฐานและเคาะไหนี้3 ครั้ง พี่ก็จะได้ดังสมมาตรปรารถนาทุกอย่าง เมื่อพูดจบผีกองกอยมันก็เดินร้องไห้กลับไปที่ถ้ำของมันพร้อมกับเสียงร้องว่ากองกอย กองกอย กองกอย เมื่อผีกองกอยกลับไปแล้วชายคนนี้จึงได้ลุกขึ้นมาแล้วรีบจับเอาไหทองคำนั้นวิ่งกลับไปที่บ้านอย่างไว เมื่อกลับมาถึงบ้านชายคนนี้ก็จับเอาไหทองคำนั้นออกมาแล้วอธิษฐานเอาเงินเอาทองเอาม้าเอาควายเอาบ้านและอื่นๆอีกมากมายครับเมื่ออธิษฐานเสร็จชายคนนี้ก็เคาะไห3 ครั้งปรากฏว่าเขาก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังคำที่เขาอธิษฐานนั้นทีนี้ล่ะครับเขาก็ได้กลายเป็นคนที่มั่งมีสีสุขไม่ได้ทุกข์ยากปากหมองเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะความที่มั่งมีและร่ำรวยในพริบตาของเขาข่าวลือจึงดังสะพัดไปไกลหลายหมู่บ้านจนกระทั่งไปถึงหูเพื่อนของเขานั่นเองครับเพื่อนของเขาก็อยากจะกลายเป็นคนร่ำรวยกับเขาบ้างจึงได้มาถามชายคนดังกล่าวว่าเองทำยังไงถึงได้เป็นคนที่ร่ำรวยขนาดนี้ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมชายคนนี้จึงได้บอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเพื่อนของเขาฟังพอแต่เพื่อนของเขาได้รู้ความจริงเท่านั้นล่ะครับท่านผู้ชมเขาก็กลับไปที่บ้านแล้วทำต้อนทำไซเพื่อจะไปดักปลาตามคำที่เพื่อนบอกเพราะความอยากเป็นคนรวยของชายคนนี้จึงได้ไปใส่ต้อนใส่ไซที่ห้วยปลายนาที่ที่ชายคนก่อนนั้นทำมาในทุกๆเช้าชายคนนี้ก็จะไปยามหรือว่าไปดูต้อนดูไซนั่นเองครับผมผลปรากฏว่าไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวสาเหตุที่ไม่มีปลานั้นก็เพราะว่าผีกองกอยนั้นได้มาเอาปลาไปหมดแล้วทุกครั้งในวันต่อมาเขาก็ได้ตื่นแต่เช้าก่อนไก่ขันมาแอบดูปรากฏว่าเห็นผีกองกอยหิ้วข้องหน่วยใหญ่มาเอาปลาของเขาไปจริงๆครับดังนั้นเขาจึงได้ร้องขึ้นสุดเสียงว่ามึงนี่หรอที่มาเอาปลากูไปในแต่ละวัน เพียงแค่พูดจบเท่านั้นล่ะครับ ผีกองกอยก็หัวเราะแล้วพูดว่าวันนี้กูจะได้ผัวแล้ว หลังจากนั้นมันก็ได้จับเอาชายคนดังกล่าวหักแข้งหักขาแล้วยัดใส่ข้องหิ้วกลับไปถ้ำของมัน พร้อมกับพูดว่า กองกอย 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 เมื่อกลับมาถึงถ้ำผีกองกอยก็จับเอาชายคนนั้นออกมาแล้วเอาน้ำลายทาใส่บริเวณที่มันหักแข้งหักขานั่นเองครับ3 วันผ่านไปชายคนนี้ก็หายดีเป็นปกติ วันเวลาผ่านไป ผีกองกอยก็มีลูกกับชายคนนี้ และทุกๆครั้งที่ผีกองกอยจะออกไปหาอาหาร มันก็ได้เอาก้อนหินขนาดใหญ่มาอัดปากถ้ำเอาไว้ และบอกผัวของมันว่าอย่าเอาลูกน้อยมาใกล้ที่ปากถ้ำเด็ดขาด เพียงแค่ผีกองกอยออกไปได้ไม่นานครับ ชายคนนี้ก็ใจร้อนรีบเอามือผีกองกอยน้อย ดันก้อนหินนั้นออกไปทันที เมื่อผีกองกอยกลับมา มันก็เห็นแต่ลูกน้อย และประตูถ้ำเปิดอยู่ มันจึงรีบวิ่งตามหาผัวของมัน ชายคนนี้ก็วิ่งอย่างเร็ว แต่พอหันมาข้างหลังก็เห็นผีกองกอย วิ่งตามเขามาติดๆเขาจึงล้มตัวลง แล้วเอาหัวลงหลุม พร้อมกับกลั้นหายใจ แกล้งทำว่าตัวเองตาย ตามที่เพื่อนนั้นบอก เมื่อผีกองกอยมาถึง มันก็จับเอาชายคนดังกล่าวพลิกไปพลิกมา ก็ไม่เห็นว่าชายคนนี้หายใจ มันจึงใช้มือจิกข้างจิกเอว แล้วเอามือล้วงเข้าไปที่ก้นทำให้ชายคนดังกล่าวอดกลั้นไม่ไหว จึงได้หัวเราะออกมา เมื่อผีกองกอยได้ยินเสียงหัวเราะก็รู้ทันทีว่าตัวเองถูกหลอกครับ มันจึงได้แอบเอามือล้วงเข้าไปที่ก้นของชายคนนั้น แล้วจกกินตับกินไส้ของชายคนนั้นจนหมด หลังจากมันกินเสร็จผีกองกอยก็เอาใบไม้กิ่งไม้มายัดใส่ก้นของชายคนนั้น แล้วมันก็จากไป ชายคนดังกล่าวไม่รู้เลยว่าตนนั้นถูกจกกินตับไตไส้พุงจนหมดแล้ว เขาจึงได้เดินกลับบ้าน เพียงแค่เขาเดินกลับมาถึงบ้านล่ะครับ เขาก็ตายลงในทันที สุดท้ายชายคนนี้ก็ตาย และเขาก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีเหมือนกับเพื่อนของเขาเลยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป นอกจากนี้พี่ๆน้องๆยังสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ